เอามึงแม่งก็เมา เอากูแม่งก็เมา เอาเมียมึงก็เมา ไอ้เฮียนั่นก็เมา เอามึงแม่งก็เมา เอากูแม่งก็เมา เอาเมียมึงก็เมา
พบกับกำนันสไตล์
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็สู่ Swamp Attack ครับนะครับ
กำนันสไตล์
ตอนนี้เราก็เจอเข้เจอเต่านะก็แบบสุดๆไปเลยครับ
พี่เพิ่งเคยมานี่จากบ้านนามาหาน้องๆจ้ะแต่น้องงงแงหลบอยู่ห้องแอร์อย่างนี้ก็แย่สิน้องจ๊ะร้อนอย่างนี้น้ำท่าก็มีพี่มีวิธีนะน้องจะลองแบบบ้านพี่ดีไหมน้องจ๊ะ
โดนเต่าวิ่งใส่นะ <laughs> โอเคครับเรามาเริ่มต่อกันเลยครับ ด่าน 4นะครับมาเข้าเล่นเลยครับ อย่าลืมอัปเกรดฐานทัพนะครับตัวเองครับ ก็มีแค่นี้มั้ง episode 1และคูณ on board โอ้ยยึด มีนี่ด้วยเหรอวะโอ้โห เป็ดเป็ดเป็ดอย่าลืมเป็ดเป็ดลืมไม่ได้อะไรเล่าอะไรเล่า ขี่มาไหมขี่ดาดาไม้เหรอ เป็ดเป็ด ขี่ดาดาไม้มา อะไรจะมาบึ้มอ่ะไม่มีทางไม่มีทางอย่าอย่าและคูณ โอเคเยอะวะ อะไรเล่าอย่าอะไรเล่า นี่เนี่ยระเบิดเนี่ย <laughs> อะไรเล่าอะไรเล่านี่เนี่ย นี่ เอ้ยมันขี่แต่ทำไมมาเอ้ยเอ้า นี่ สุดๆไปเลยครับเปิดเพลงก็มัน <laughs> อะไรเล่าอะไรเล่าแน่อะไรเล่ามาไหมมาไหมเยอะแยะ เอ้ยอย่าเยอะอย่าเยอะอย่าเยอะโอ้ย เคไอเค เดี๋ยว ระเบิดไปกินก่อน reload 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 นี่แน่นี่นี่นี่ นี่ เยอะจังวะนี่แน่ โอ้ยเคเยอะมาก สุดๆไปเลยเดนไม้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  อะไรเราไอเคเยอะไอเค ไอเคไอเคนี่แน่นี่แน่ เคเยอะ นี่แน่นี่แน่อะไรเราอะไรเราแค่เคมาเหอะ เยอะจังวะ เคเยอะชิบหายเอาระเบิดไปกินก่อน นี่แน่นี่โอ้โหตัวเดียวอย่าเลย นี่แน่นี่แน่ โอ้โหโอ้โหขี่แต่ทำไมเพียบเลย เอ้ยโอ้โหโอ้โหเลือด เป็ดเป็ดเป็ด พี่เต่าเต่าเต่าล้างตุง มันขี่แต่ทำไมมาเบิ้มอ่ะโอ้โห อะไรเล่าอะไรเล่าแต่ทำไมก็แต่ทำไมดิ นี่แน่ระเบิด นี่แน่โอ้โอ้ นี่แน่อะไรเล่าเต่าก็เต่าอ่ะ โอ้โหยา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 โอ้ รุนแรงนะเต่า เก็บก่อนเก็บก่อน โอ้ ผ่านแล้วโอ้ เครื่องใช้ไฟฟ้าทุย อุปกรณ์ไฟฟ้านะต้องมีแบตเตอรี่ อัปเกรดก่อนอัปเกรดเพื่อความรุนแรงนะฮะ ต่อได้แบบหน้า UFO ด้วยเหรอ โอ้โห UFO level you can อ๋อ คุณสามารถใช้ปืนเพื่อ ใช้ปืนที่มีอยู่แล้วมั้งเพื่อกำจัด UFO ได้นะ มีคำอินอะไรเรามีคำพิษเอ้ยอย่าอย่าอย่า โอ้โหมาขโมยไปเลยเหรอ เอ้ย มาขโมยไปด้วยอะไรเรามียุงด้วย จะมาดูดเลือดกูเหรออะไรเรา อะไรเราอะไรเรา ขี้โกงอ่ะขโมยได้อ่ะ อะไรบินทำไม นี่นะอะไรเรา เอ้ยยุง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  ยุงมันบินบอมันหนีเร็วจังวะ ยุงเหรออู้อู้อู้ ยุง ยุงอะไรเราอะไรเรา โอ้โห นี่แน่นี่แน่ โอ้โห ยุงเยอะนะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเป็นไข้เลือดออกนี่แน่นี่แน่ อะไรเราบินมาทำไม แจกของก็บอก มาอีกแกมาอีกแกมาอีกแกเอาของเลยโอ้โอ้ยุงเยอะยุงเยอะมาเรียถามหาแล้วโอ้ นี่แน่ บินมาไหม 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 อะไรเรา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  อะไรเราอะไรทำไมเยอะ มีคนแจกของมีคนแจกของ นี่เนี่ยระเบิดไฟเนี่ยเยอะๆเนี่ยชอบ โอ้ย เดี๋ยว มาลาเรียถามหา อู้อู้ไอเคไอเค ไอเค อู้อู้อู้ อะไรวะกดรัวไป หมีด้วย ผ่านตรงแล้วเหรอ ตอนได้ดัน6อัปเกรด พวกปืนนะครับจะได้แบบยิงเยส มอนสเตอร์ แปลไม่ทันอีกแล้วโอ้เซ็ง อะไรเราอะไรเรามาเยอะแยะมาเยอะแยะ เดี๋ยวรีบ reload รีบ reload แล้วเร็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 ว อะไรเรามาเยอะแยะนี่แน่นี่แน่อีเคเยอะเนาะ เคเยอะเคเค เคเย็ด เออเคเยอะเนาะ เจ้าของเลี้ยงไว้ไงวะ เจ้าของมาเปิดเพลงโคตรมันอะบอกตรง เลยเราเลยเรา เลยเราเลยเรา เคเยอะเหรอ ระเบิดให้เลย มอบให้ของขวัญ นี่แหละนี่แหละนี่ โอ้แค่เยอะจัง นี่แน่ โอ้โหกว่าจะยิงได้แต่ละนัดนี่สุดๆไปเลยเป็ด เป็ดกาบกาบ นี่แน่นี่แน่นี่นี่ระเบิดไฟไปกิน ตูม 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 โอ้โหกว่าจะยิงแต่ละนัด reload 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 เร็ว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 มาแล้วมาแล้วไดนาไมต์ไดนาไมต์เหรอไดนาไมต์เหรอ ไอ้แรคคูนแรคคูนขโมยไข่ นี่ไงนี่ไงอะไรเล่า ไม่ได้แดกพี่หรอกอะไรอะไรมาไหมมาไหมมาไหม นี่แน่นี่แน่อะไรเล่าอะไรเล่านี่แน่ อ้ายมาแล้วมาแล้วอ้าย มันมาแล้วมันมาแล้วโอ้ยโอ้ยเลือด หายเยอะเลยครับท่านผู้ชมเลือดหายเยอะเลย อะไรเนาะโอ้โหนี่ระเบิดไปก่อน โอ้โหปลา ได้ตรงมาก เป็ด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 โอ้ยระเบิด โอ้ยโอ้ย ปืนระเบิดแรงจังอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระถางเพลง hardcore มาแล้วเนี่ยอะไรเล่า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 นี่แน่นี่แน่ โอ้โห โอ้โห โอ้เลือดเลือด เร็ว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 นี่แน่นี่ อะไรเล่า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  โหเยอะจังอ่ะนี่แหละ นี่ double kill โอ้ยเอาเรายูซี่แล้ว เย้ เป็ด โอ้โหยูซี่ให้ศูนย์เย็ด128นัด เย้ Increase duration เกิด multi kill อ๋อโอเค เกียดแฟร์แล้ววะ อัปเกรดอัปเกรด แบมอแบมอแบมอ อัปเกรดอัปเกรด ซื้อเยอะซื้อเยอะนี่แน่นี่แน่ ครับผมก็จบกันไปแล้วครับสำหรับ Swamp Attack นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดีที่สุดนะครับแล้วมาพบกันใหม่นะครับตอนหน้าครับผมจะโพสต์ลิงก์ Fanpage กับ Channel ไว้ข้างล่างนะครับก็สามารถกดติดตามแล้วกดไลค์ได้นะครับสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ